บรรยากาศ เปล่งไม้วันแรกครับ เบิก เบิกทางลากเปิดทางครับ ว่าเตียวที่ร่อง เชื่อไหมเอา ว่าหมูเถื่อนไม่อ่านข้าวแค่แค่มันรกครับ <laughs> พี่เล็กนี่ก็เรียกไพ่อะไรครับก็ ไพ่คลาน ละตายมอบตายไพ่คลานกันครับ <laughs> โอ้ไพ่อย่างคลานซึ่งเรา เรากับจางควาน ควานกับจางคลานตายไพ่อีกทีครับ ควานเฮ้ย ดูครับจางโอ้ย ควานเฮ้ย ไปเฮ้ย โอ้ยหน่วยเฮ้ย โอ้ย ไปเฮ้ย โอ้ย โอ้ยมันไม่ได้เดินแล้วสัตว์โอ้ย โอ้ย กว่าจะกิน เอ้ยปกติกูเข้าไม่ได้แหละมึงไม่เดิน ไอ้ เนี่ยเรารู้ร่องวันต่อเช้าต่อเช้าก็เป็นทางแล้ว โอ้ย โอ้ยนี่ครับที่แมคโครตัดทางให้แกข้าวข้าวหน้าจางขึ้นหน้าเจียมนั้นครับตรงนั้นต้องจ่ายจาง โอ้ย เจ้าของไม้จ่ายแต่แมคโครมาตลอดกับแหล่งนี้ยอมครับต้องก็ความช่วยเหลือจางครับว่าโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไปโอ้ย โอ้ย ไม่ดีจริง ไม่ได้เว้ย อันตราย โอ้ย อีกร้อยเมตรแล้วไปโอ้ย คว้าโอ้ย ไม่ดีครับ โอ้ยคว้า คว้าโอ้ย เนือก เนือก เนือกโอ้ย จางมันยืนกินอยู่ได้อ่ะ โอ้ยเชิญไปโอ้ยไปไปไป โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ยกเลิกแล้ว กูไม่รู้ไปทางไหนอยู่ได้มึงอย่าลวนแรงตา ว่าโอ้ย โอ้ยดวง โอ้ย โอ้ย จางานเดียวใจเว้ย โอ้ย นี่น้องตามหลังมาแล้วนี่เออไปไปไป ไปไม่ได้กูดูเดินทางไหนไม่ดีดอก น้องเฮ้ย ไปแล้วลงแล้วครับลงแล้วลงแล้ว นั่นแหละไรลงทางไหนเตียน ทีลงไปช้าใจไม่ได้เดี๋ยวก็เที่ยวต่อไปว่านะ จันแดงนี่ เฮ้ยลงแล้วครับ โอ้ย จุ่ม โหดกับโหด
มาเมื่อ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 
นก อยู่ไอ้กันเข้าใจผ้าครับไม่งั้นช้าง
มาเมื่อมาเมื่อ
อันตรายครับ
สายเมื่อสายเมื่ออ่า
ดูครับ อ่า
อ่า
ดูไปครับ
เอาเอาเรียบร้อยในทางอ่ะ
ลงแล้วเทิดพ้นแล้วมันไปอ้อทางแล้วครับ
เอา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  เอา
ดูครับ สามเถียวสองสามเถียวครับถึงจะเป็นทางครับถ้าเบิกบุกเบิกเองครับนี่ครับโอ้หมายงบนครับ
ว้าว ว้าว
ดูครับ
ลอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเอามาคอย
ลงแล้ว แต่งไทยลงแล้วแต่งไทยลงแล้วครับลุงแรก
คอยมาเรื่อยคอยมาเรื่อย
อุ่นใจครับมีผู้ใหญ่ อยู่เคียงข้างครับทำงานรวมด้วยครับ อ่านลายออกหมดครับนี่แหละป่ารกครับ
ลงมาเรื่อย
ป่ารกเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นทางเลยคลานเล่ทางก้อนแล้วให้ช้างลงครับ นะครับ
เออ
ความลำบากยากหงายอยู่แบบไหนครับ
เกี่ยวไว้ขึ้นขึ้นขึ้นควรไว้เรื่อยแล้วคอยเรื่อย
นะครับ แล้วครับคืนนี้ก็
เออซ้ายมาคอยเรื่อยวางไม้
ดูครับ ฟังใบเงินครับฟังใบเงินครับไอ้ลูกคว่ำครับ
อ่าเดี๋ยวเอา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 เดี๋ยวติดเราเอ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 า
เหยียบหัวไม้
เอาเดี๋ยวมึงต้องแก ต้องแก
เอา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 
ตายแล้วนะ
เหยียบหัวไม้ได้แล้วเหยียบหัวไม้แต่งไทยแล้ว นะครับ
ดงเดี๋ยวมึงต้องแกรู้รถตายแล้วนะ เอา เอา
ดูครับแต่ว่าคืนนี้ก็เป็น
เอา เอาแกเดี๋ยวก่อนแกเดี๋ยวก่อนเอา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 
ควานไว้ไหมพลื้อ
ไม้มันไม่นิ่งไง
เออควานไว้ควานไว้
เอาแกรถเลย
มันต้องให้ไม้นิ่งก่อนมันต่อยึดมันกลัวไม้ทิ่มข้ามัน
เอาดงกันไว้เดี๋ยวจะมาหน้านี่แก
คืนนี้ก็ ลักนี้ของปลายประเทศครับพรุ่งนี้เช้าก็เตียนรับเป็นหน้ากล้องอยู่แล้วครับ
ว่า
เนี่ยครับ
กันไว้
ที่รกๆบาง
เดี๋ยวกูไปก่อนนะ
บางคนก็ชอบครับเพราะว่าได้ลำช้างแต่บางคนก็ไม่ชอบที่รกครับ
มึงขึ้นไปเลย ว้าว
แต่เราได้ทั้งเพครับ <laughs> ดูดูแต่งใจไปครับมองไม่เห็นตัวแล้ว ดู
คอยคอยเชิญ
มันลาบลูกมันนั่นเนาะ
เชิญอุ้ยเชิญ
<laughs> ดูไปครับตัวช้างอยู่ไหนตัวช้างอยู่ไหน
เอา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 
<laughs>
เกี่ยวไว้ดงเกี่ยวไว้
เอาสามคนปลามันไป ดูกับลูเล็กเด็กแดงครับอยู่บนแปลงไม้การลุยการลักการลุยมัดครับ
เอาแล้วต้องขึ้นไปเลย
เฮ้ย ไม่พลึก
วางนิ้วนะเอา
ควานไว้
วางมือนะ
วางไม่ใจเสิร์ชนะ อยู่อยู่พลกเดียวแล้วนิ้วติดมา
อย่ากำอย่ากำไม่แน่นนะ
โดนไอ้ไว้
เล่รูเปิดรูปลาตัวมันยับตึงเอาวางเลย
เล่โดนไอ้ไว้นะไม้อันอยู่ใต้ไม้เนื้อไม้ปั่นเพื่อเล่ที่โดนอันเล่ทางซ้ายกว้ากันพิษตาโดนเลยย้ายไม้ทับ
โดดขึ้นบนนะ
โดนหลอกล้างก็ได้โดนเอ๋ว อย่างนี้ก็ไม่ปลื้อหัวแห่
อย่าโดดซิกเซ็กแต่ก็ว่าทางยิกซิกเซ็กกัน
ไม่ไปได้แล้วชัดไม่ลงไปแล้ว เดินตามร่างแต่งตัวเองแล้วโอ้ยไอ้ยา วันนก ต่อกามูเตือนลงเลยโอ้ย เออ
ลงไม่ได้ตรง
เห็นไหมครับเกิด ก็บอกแล้วเกิดเป็นเด็กเดินตามผู้ใหญ่ เดิน ได้ไม่ไม่รอกกลับกันมาปีเขาทางทางนำหน้าให้เราเดินกลับ โอ้ย แมคโครยอมครับแมคโครยอมรถไถยอม ทำไมต้องใช้ช้าง ป้อมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องใช้ช้าง แต่ว่าเลยรู้รู้รถรถไถกับแมคโครเครื่องจักรขึ้นไม่ได้
ที่ทำมาแต่รุ่นโป้ครับ
<laughs> รุ่นโปรุ่นรุ่นโปรุ่นปอเต้ารุ่นตัวโด เฮ้ย ไปถึงไหนแล้วจอดโดนอยู่กันละ จอดไปโอ้ยโอ้ย จอดด้วย ไม่ใช่จางนี่ไอ้จอดด้วย ไปโอ้ย จอดด้วย ไปโอ้ย ไปมาจอด โอ้ย ยิกร้อยเมตรเอานี่ โอ้ย ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ยิกร้อยเมตรเอานี่ไปแล้วโดโดโดเล่แต่ห้างอ้างไม้เอานี่ป้อม <laughs> เช่นจัง โอ้ย ฮะ ชง เดี๋ยวชาวกันนั้นไหม ไม่เห็นนะทำไม่ได้ เดี๋ยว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  หมายชง หมายช่วงตลาดละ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 บอยหมายช่วงเป็นทางนู้น
ทุกอย่างไม่ทุ่มเลย
อืม
ตายไม่มี
อืม ลาคืนนี้ก่อนเลยไป หลีคืนนี้ก่อนนั่นนะ
ไม่ได้
นั่นนะ
ขึ้นไปหน่อย
นั่นนะ ยิงไอ้ไปเยือนตั้งไอ้ไม้ลงนี่ หืม โอ้หมายช่วงเว้ย เดี๋ยวลงทางน้อยเราทีนี้
อันไปทางนั้นเลย
เดี๋ยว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 พี่พี่เล็กวางกันแต่งใจกันนั่นมันคลำพร้อมอยู่มัน
ได้ โอ้ย ไปกว่า
แหม
ไปกว่า
ไม่ต้องกับเมีย
ไปกว่า
โดนเหมือนพี่
กว่าอุ้ยไปอุ้ย
โดนชันแรงอย่างนี้
ตายมาเมื่อตายมาเมื่อ
ชันแรงไหมอ่ะ ชันแรงอ่ะ
ไม่จานมาเมื่อตายมาเมื่อ
ฮะ โอ้ชันแรงมั้งวะ
มาเมื่อตายมาเมื่อเมื่ออุ้ย เมื่ออุ้ย
ไม่ชันเนอะ
เมื่ออุ้ย
แรงมาเห็นไรเลยวะ
เมื่ออุ้ย ไปอุ้ย ตายมาเมื่อตายมาเมื่อโทษ
เรียกมาหาของเด้
มาเมื่อตายมาเมื่อเมื่อ เมื่ออุ้ย ไปอุ้ย
นี่ไม่โกตัดมาเทียมนี้ครับทาง วันนี้ขึ้นไม่รอด ยอม เฮว
มาอุ้ย ตายเมื่อ
เดี๋ยวเลยทางลงก่อนมีไม้ช่วงตรงนี้
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวแต่งไทยเดียว โจ้ก็มาคุยตรงนี้แล้ว ฮะ ตรงนั้นชันแน่กันนี่ป่ะวะ
ไม่เราได้ตรงนี้ล้างมาตรงนี้ถ้าว่ามาอยู่จะล้างโน่นอยากเอาเนียนมันไม่ยิก
เออ
ไม่ได้
เออนะ เดี๋ยวมาขึ้นมาขึ้นกันตอนก่อกำนี้ไง
เออมาขึ้นบอกกันนี่
ครับครับลองดียิกลองตายเลย เธอไปเธอไปโอ้ย โอ้ย นั่น ยิกกำเดียวแหละ พออยู่ที่รอกแอมแกล้งกูกันแล้วมึง เฮ้ย ถึงเลงแล้วครับเนี่ยครับอิดเดียวครับไม้ ดูครับ อยากให้นิดเดียวครับ จุดแปรพันอยู่ตรงนี้นิดเดียวนี่กี่ว่าไม่โกขึ้นไม่ได้ครับที่ต้องชายช้าง เออเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วแต่งเตย
อ่าหมายไปก่อนมึงเลยยื่น
ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ เอาเอาท่านเอาโอ้ เตือตั้งเป้ โอ้ย เดี๋ยวครับอันตราย ช้างตัวนี้นี่ระวังให้ตัน ครับ ไปที่เลงแล้วก็บางทีมือเครื่องไม่ต้องออกไอเร็วครับช้างบางตัว ก็ช้างพลายเชื่อใจไม่ได้ครับ ครับซึ่งควรระวังครับแบบนี้ครับไม่ใช่ว่า โอ้ย ความสงสาร ความทรรุนทรมาน มองข้ามไปก่อนนะครับความอันตรายที่ว่าไม่ถึงชีวิตนั้นสำคัญที่สุดครับ นะครับสำหรับงานไม้นะครับ ไม่มีเวลามาดราม่าอยู่ครับแล้วก็ไม้ทับไม้ดีดหน้าผาก ไม้ดีดขาหัก ครับครับครับอย่ากว้างหน้าจางก่อน อยู่อยู่ตายแล้วหลาวซบหนึ่งแทงขาเลง แทงมือเครื่องเนี่ยครับนี่คือความเป็นจริงก็งานไม้ก็จางปากได้ครับไม่ใช่ว่าต้องด้านรองจางครับ โอเคครับเดี๋ยวจะแจ้งไม้ก่อน <coughs> คว้าคว้าคว้า พายคว้า พายคว้าพายคว้าพายคว้า คว้า คว้าโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย คว้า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  คว้าเดินคว้า คว้า พายคว้าพายคว้า ดินก็นวลก้นก็ตกเออลม โอ้ย นุกกับวันวันมันแต่ยุ่งตรงนี้ความรักความชอบครับ ปาล์มนี่ไปเอ้ยปาล์มไม่พลื้นะ ต้องโยกความรักความชอบเรียนกันตอนนึง แต่ต้องโยกความรักความชอบครับไม่งั้น ต้อยหลายคนเลยครับเหนื่อย งานหนักครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว เรียบร้อยเรียน เฮ้ย เฮ้ยเนื่องอีกเดียว เนื่อง ตรงนั้นตรงนั้นใช่ไหมตรงนั้นใช่ไหม อ๋อได้แล้วครับได้ได้ได้ครับครับ โอเคครับ